ครับแสดงว่าอานาปานสติเนี่ยถ้าเกิดว่าหมั่นเจริญทำให้มากแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะดับพยาบาทโทสะได้
ได้ วิธีอานาปานสติเนี่ยจะละอกุศลได้ทุกชนิด ส่วนวิธีในการลดความฟุ้งซ่าน นะ พระตถาคตจะใช้ในเรื่องของการทำสมาธิ ในเรื่องของโพชฌงค์ที่แก้จิตหดหู่แก้จิตฟุ้งซ่าน ถ้าจิตหดหู่เนี่ยให้ใช้ธรรมวิจยะ ถ้าจิตฟุ้งซ่านให้ใช้การทำสมาธิ นะ ส่วนพยาบาทเนี่ยละด้วยการเจริญเมตตานะ หรือเจริญอานาปานสติก็ได้ นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสติเนี่ยใช้แก้ได้ทุกเรื่อง นะ
ครับอย่างนี้ในหัวข้อนี้ขออีกสักสองคำถามนะครับพระอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าโทสะใช้เมตตาแล้วเนี่ยครับเอ่ออย่าง หลายๆคนอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของราคะจริตครับ ว่าเคยได้ยินมาว่าต้องใช้ เอ่อการ พิจารณาอสุภะ ว่าเนื้อหนังเอ็นกระดูกเป็นของเน่าเปื่อย แบบนี้ครับการทำที่เราทำสมาธิดูอานาปานสติแล้วเรารู้ว่าณขณะนั้นเนี่ยจิตเรามีราคะแรงมาก เราแทรกการทำอสุภะมาเป็นระยะหรือว่าทำไปเป็นช่วงๆเพื่อที่ดับราคะครับพระอาจารย์
เอ่อใช้ได้อยู่ นะเป็นมรรควิธีที่พระศาสดาสอนอยู่ นะ แต่ตัวกามราคะจริงๆคืออะไรนะพระองค์บอกว่า กามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึก
ครับ
กำหนัดคือความพอใจไปตามอำนาจของความคิด เราคิดขึ้นมาแล้วเราพอใจในความคิดนี่แหละเรียกว่ากาม พระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายนั้นหาใช่กามไม่แต่ความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรในโลกก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญา จึงนำออกเสียซึ่งฉันทะคือความพอใจเนี่ยในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ตถาคตให้ดึงความพอใจ ออกจากอารมณ์อันวิจิตรนะ
ครับ
อารมณ์อันสวยงามเป็นที่น่ารักน่าปรารถนาน่าพอใจอย่างนี้ นะอันนั้นคือวิธีแก้ นะ
ครับ
ถ้าเราแก้ง่ายๆก็คือละความเพลินไปเลย
อ๋อ
ในการคิดปรุงแต่งถ้าจิตหยุดปรุงแต่งปุ๊บเนี่ยกามราคะเกิดขึ้นไม่ได้
อ๋อ
เพราะมันอาศัยการปรุงแต่งขึ้นมานะ
ครับแบบนี้ก็คือแสดงว่าอานาปานสติกายคตา เอ่อกายคตาสติเนี่ยเป็น
กายคตาสติ แก้ได้หมด
เสาหลักแก้ได้หมดคือที่เคยไปฟังมาจากข้างนอกว่าถ้าเกิดเป็นราคะใช้สูตรนี้เลยเป็นโทสะใช้สูตรนี้เป็นโมหะใช้สูตรนี้คือไม่ต้องสนเป็น
ใช่ อ่าฮะ
อานาตัวเดียวจบเลย
ใช่ถ้าเราจะใช้อนาปาอย่างเดียวหรือกายคตาสติอย่างเดียวก็ได้หมด
ครับ
นะ หรือถ้าเขาบอกว่าใช้อสุภะก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
แต่มันยังเป็นมรรควิธีที่ยังสร้างภพอยู่ จิตยังไปสร้างการเกิดไง
อ๋อ
อ่า มันจึง จึงยังช้าไปแล้วก็ ที่สุดเราก็ต้องมาละเรื่องอสุภะอยู่ดีต้องละการปรุงแต่งอยู่ดี นะ